ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ตอบกัน แต่ทีนี้เนี่ยมาคุยกับอาจารย์นิดนึงนะคะว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่โทรเข้ามาที่รายการเราแล้วไม่ติด
อา
อ้าวสามารถติดต่ออาจารย์ได้ยังไงบ้าง
อ่าติดต่อได้ที่เบอร์ อ่า ศูนย์แปดสาม นะฮะ หกหนึ่งสอง สามเก้าสองสาม นะฮะ
หกหนึ่งสอง สามเก้าสองสาม
อ่า ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่มนะฮะ
ค่ะ ก็รอเย็นๆนิดนึงนะคะหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
อ่า อ่า
เพราะตอนกลางวันนี้อาจจะไม่ได้สะดวกรับสาย
อ่า อ่าใช่ใช่
เพราะจริงๆแล้วอาจารย์ก็
ก็ทำงาน
มี
มีงานประจำนะฮะ
มีงานประจำอยู่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะตามอาจารย์ไปดูถึงที่บ้านเลยแถวแถวไหนคะ
อ่า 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 อยู่แถวสุขุมวิทนะฮะ อ่า เอกมัย
สุขุมวิท เอกมัย
แต่ก็กลางคืนก็ไม่ค่อยสะดวก เพราะว่างานมันไม่แน่นอนนะฮะเออโทรศัพท์ดีกว่านะฮะ
โทรศัพท์ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
เอาละค่ะ ตอนนี้มีสายรออยู่นะคะ ก่อนที่เราจะไปตอบ เอส เอ็ม เอส กันนะคะ คุณจิรนัยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ จะสอบถามให้ลูกสาวอะค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะ ลูกสาวเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่สิบสี่พฤษภาค่ะ
สิบสี่
สองห้าสามสามค่ะ
อ่าสาม
เอ้สองห้าสามหนึ่งค่ะ
สามหนึ่ง
เกิดวันอะไรคะ
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์ค่ะ
อ่า
ค่ะ
สามหนึ่งนี่อายุยี่สิบ
ยี่สิบสามอะค่ะ
สาม
ยี่สิบสาม ใช่ไหมฮะ ยี่สิบสาม อายุ ยี่สิบสาม ก็ตกในวัยการใช้จ่ายอยู่ การใช้เงินเก่งอยู่นะฮะ
อืม จบหรือยังคะ
อ่า
ลูกสาวจบหรือยัง
อ๋อจบจบแล้วค่ะ
อ่า
ไปฟังไกลๆค่ะไม่ให้เปิด
เพิ่งจบ
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ วัย วัยอายุ ยี่สิบสาม นี้ การเงินการทองการเรียนก็ถือว่าใช้ได้ แต่อาจจะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีเรื่องหวานอมขมกลืนหน่อย สิ่งที่เราคาดหวังไว้บางทีมันไม่เป็นตามที่คาดนะฮะ
อืม อืม
อ่า เขาเกิดวันที่ สิบสี่ ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับบ้านนะสิครับ เดินทางตลอดไปนู่นไปนี่ตลอด แต่ผลบวกแล้ว
อืม
หนึ่งกับสี่บวกกันก็เป็นดาวพฤหัสก็ดีนะฮะ เป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะฮะ
อืม
อ่า เป็นคนรักครอบครัวนะฮะ เป็นคนพฤษภานี่ก็เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นอยู่ที่ไหนไม่อยากจะย้าย
อืมติดที
อ่าอยู่นิ่งนะฮะอ่า
่ ติดที่แต่เพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะ
อ่า
มีเรื่องต้อง
ต้องเดินทางไงฮะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่
ต้องเดินทางสักหน่อย
ติดต่อเรื่องนู่นเรื่องนี่ตลอด อ่าแต่ต้องช่วงอายุเขาสาม
อืม
อ่า ยี่สิบสี่ ต้องระวังหน่อยนะครับคุณแม่ ตอนอายุ ยี่สิบสี่ อาจจะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเนี่ย เขาอาจจะ อ่า อาจจะมีเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ละ เขามีเรื่องส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ย
อืม ตอนทีนี้เนี่ยปัญหาที่คุณแม่อยากจะถามนี่เรื่องอะไรคะ เราจะได้ดูเรื่องนั้นไปเลย
อ๋อจะ เออจะถามถ้าถ้าเรียนต่อโทอะดีไหมคะ
อ่า
ปีไหนดีคะ
ปีนี้ปีนี้ได้ค่ะ ปีนี้ได้ แต่จริงๆถ้าจะให้เรียนจริงๆก็ได้ อ่า ช่วงอายุ ยี่สิบห้า เขาถึงจะดี อายุ ยี่สิบสี่ การเรียนสะดุดนะฮะ
อืม
อ่า เพราะ
อ๋อต้องรออีกปีหนึ่ง
ใช่ อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็ดีค่ะ อ่า อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สะดวกเลยค่ะ
อ๋อ
อ่าแต่ช่วงนี้
อืม
อ่า อ่า ก็ไปได้นะ ยี่สิบสาม ก็ไปได้ แต่
จริงๆแล้วเนี่ยก็สมัครไว้ตั้งแต่ตอนนี้เอาเรียนไปก่อน
อา อา
ยี่สิบสี่ สะดุดบ้างเนี่ยก็อาจจะต้องบอกให้น้องเขา
ใช่ อาจจะเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลง
ค่อย
อะไรอย่างเงี้ยอา
อ่าลอง
พอพอดีตอนนี้เขาทำงานอยู่อะค่ะ
ลอง
อ๋อ ใช่ ทำงานก็โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะในปีนี้
ก็คือจะต้องระวังตอนอายุ ยี่สิบสี่ นะคะคุณแม่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะสมัครอาจจะลงเรียนอะไรไว้แต่ให้ให้บอกน้องว่าเอออย่าอย่าเพิ่งทิ้งเรื่องเรียนนะคะ
อา คือมัน ใช่ มันมันไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังไงครับ
ใช่ยี่สิบ
คือ
อ๋อ
สี่
อา คือ
แต่ยังไงนี่ก็ถ้าไม่ได้จบภายใน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเออ
ยี่สิบห้าก็จบได้ค่ะ ยี่สิบห้า
ก็ยังจบ
อ๋อสรุปว่าถ้าเราเรียนอายุตอนยี่สิบห้านี่จะดีกว่าใช่ไหมคะ
อายี่สิบห้า ก็จบ ยี่สิบหก อ่า พอจบปุ๊บได้มีงานใหม่เข้ามาเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ยี่สิบห้า ดีกว่าอ่า
อา
อ๋อแล้วตอนนี้ถ้าเป็นแบบเรื่องแฟนอะไรนี่จะมีปัญหาอะไรไหมคะ
ก็เรื่องแฟนก็เขาเรียกว่า หวานอมขมกลืนไงครับ
อ๋อ
ก็มีเรื่อง
อา อา
ลำบากใจ
แล้วแล้ว
มีเรื่องพูดไม่ได้อะไรอย่างนี้อยู่
เออแล้วแล้วถ้า
ค่ะ
อ๋อ
ก็มีการ หวานอมขมกลืนกันนิดหน่อย คือแบบสิ่งที่อยากจะคุยก็คุยไม่ได้ อยากจะพูดไม่ อย่างเงี้ยนะครับ
อืมแล้วแล้วแล้วเอ่อปีมะโรงนี่เออหมายถึงว่าคู่ครองนี่ต้องปีอะไรถึงจะดีอะคะ
อ่า ปีมะโรงเหรอครับ ปีมะโรงถ้าจะได้ดีก็ อ่า ปีเกื้อหนุนคือปีระกานะคะ แต่ถ้าเป็นมิตรก็คือปีชวดกับปีวอก ปี
อ๋อแล้วถ้าปีขาลนี่เป็นไงอะคะ
เอ่อ ปีมะโรงกับปีขาลเหรอคะ ปีมะโรงกับปีขาลก็เขาเรียกว่า เอ่อ เอ่อ มันก็พอนะครับ ไปได้อืม
แต่ไม่ดีเหมือนเหมือนกับปีระกา
อา ก็เป็น เป็นแค่มิตรกันมากกว่าไงครับ อาเป็นมิตร
อืม
อืม
กัน
ค่ะ
เป็นเพื่อน ก อา
อ๋อค่ะ
อืมคือว่าพอเวลาคบกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็น จะไม่ได้มีอะไรแบบโรแมนติกอะไรมาก
ใช
ก็คบกันว่าเป็นเป็นคู่เพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
่ๆ เป็นเพื่อนๆ อา เอ่อตัดสินใจเป็นเพื่อนกันกว่านะครับ
อ๋อ ค่ะแล้วดวงเขานี่ต้องแต่งงานอายุเท่าไหร่ดีอะคะ
ค่ะ
อายุ อ่า ยี่สิบหก ดีค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ดีครับ
อ๋อ
อ่า ถ้าจะมีครอบครัวจริง ๆ ก็อายุ ยี่สิบแปด นะครับ
ยี่สิบแปดใช่ไหมคะ
อา
ค่ะ โอเคค่ะคุณแม่
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะค่ะ
เดี๋ยวยังไงจะขออนุญาตตอบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอสเอ็มเอส
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ตอบ เอส เอ็ม เอส ค่ะ วัน คุณ คุณการดานี่รู้สึกว่าวัน วันที่เนี่ยจะดูไปแล้วนะคะ คุณกรุณ กรุณเหรอคะ กรุณค่ะ วันอังคารที่
อา
สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ สองห้าศูนย์เก้า
อา
ถามเรื่องโชคลาภ
อ่า คุณกรุณ ยี่สิบห้า เก้า ปีอะไรนะครับ ปีมะเมีย ปีมะเมีย ก
ค่ะ เรื่องโชคลาภอย่างเดียวเลย
อ่า โชคลาภ ศูนย์เก้า อ่า โชคลาภเดือนพฤศจิกาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็พอมี มีทาง มี มีหนทางอยู่อะ คือไม่ตีบตันทีเดียวอะ
อืม
ก็พอไปได้
ค่ะ แล้วถ้าเรื่องเสี่ยงดวงอะไรอย่างนั้นล่ะคะพอ
เสี่ยงดวงก็พอ พอไปได้อะ
แต่อย่าหนักนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งหนักนะคะ
อา อา
พอนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่ามี
อา
มีโชคลาภอยู่บ้างเล็กน้อย
ใช่
อ่า วันอาทิตย์ที่ ห้า สิงหาคมค่ะ สองห้าสองสอง
เออ
สองสองนี่จะปีประมาณมะแมนะคะ
อ่า หนึ่งสามใช่ เอา วันอาทิตย์ เอ่อ สองสอง ปีมะแมใช่ไหม
ค่ะ
อ่า อันนี้ อันนี้เขาถามเรื่องอะไรนะฮะ
นี่ของอาทิตย์ค่ะ ไม่ได้ระบุ ไม่ได้ระบุว่าถามเรื่องอะไร
อ๋อ
แต่เห็นอาจารย์บอกว่าวันอาทิตย์เป็น
วันอาทิตย์ไม่ค่อยดีเป็นโลกาวินาศนะครับ
โลกาวินาศนะคะ
อ่า วันอาทิตย์ปีนี้เดินทางตลอด จะปวดหัว
อืม
ระวังเรื่องฟืนไฟอันนี้นะฮะ
อืม
นายฮะ จะมีปัญหากับเจ้านาย
ค่ะระวังเรื่องผู้ใหญ่เจ้านาย แล้วก็ฟืนไฟนะคะ
ใช่
แล้วก็อีกเวลาเราไม่พอซะแล้วนะคะ จริงๆแล้วใจอยากจะตอบ
อ่า
เอส เอ็ม เอส ให้หมด แต่ว่าขอเอาไว้ใน Facebook แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตาม Facebook เราได้นะคะ โดยแอดที่เสิร์ชที่ช่องค้นหาใน Facebook นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ารายการเปิดตำหนักดวงนะคะ พิมพ์คำว่าเปิดตำหนักดวงลงไปเลยนะคะ เราก็จะรับแอดของท่านนะคะ ที่รายการของเรา ทีนี้ค่ะ มีปัญหาอะไรก็เข้าไปคุยกันได้ที่ Facebook นะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ค่ะ อย่างที่สัญญากันไว้นะคะ ว่าเรามีมาแจกค่ะ ฤาษีพยัคฆ์ราชมุนีนะคะ เป็นท่านเป็นตำรับวิชาเสือหางด้วนนะคะ ที่รู้จักกันในนามของอาจารย์พลนะคะ การแก้อาถรรพ์เสน่ห์จันไรดวงชงดวงตกอะไรนะคะ เล่มนี้มีคำตอบนะคะฤาษีพยัคฆ์ราชมุนีนะคะ ค่ะ เราจะแจกให้กับท่านผู้ชมนะคะที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามเรานะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะคะ ปีชงค่ะ ปีชงของปีนี้เนี่ยคือปีอะไรนะคะ ท่านแรกนะคะอ๋อจริงๆเรามีหลายเล่มเลยนะคะที่จะแจก เพราะฉะนั้นส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามานะคะ โดยการพิมพ์ G ค่ะ สี่หกเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้า ท่านผู้ชมต้องพิมพ์ G ก่อนนะคะ พิมพ์ G ซึ่งเป็นตัวอักษรตัวต้นของกรีนปัญญายาเนี่ย แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ที่ สี่หกเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้า นะคะ ว่าปีชงของปีนี้ปีอะไรนะคะ รับไปเลยฤาษีพยัคฆ์ราชมุนีนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จากสำนักพิมพ์กรีนปัญญายานะคะ เรามีหนังสือที่เป็นโปรโมชั่นนะคะ ของอาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมขยำกระดาษนะคะ เล่มหนึ่งค่ะ แล้วก็เก้าขั้นตอนเป็นอาจารย์ทิพย์นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มสองจากราคา สามร้อยสี่สิบ บาทค่ะ เหลือเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เพียงท่านผู้ชมโทรเข้ามาที่รายการเรานะคะ แล้วบอกว่าเป็นแฟนของรายแฟนของทีนิวทีวีนะคะ ซื้อหนังสือของเราได้ในราคาพิเศษ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับชุดนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์รอบคอบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และใครที่จะตามอาจารย์รอบคอบนะคะ ไปก็สามารถโทรเข้าไปที่เบอร์ศูนย์
อ่าสามสองสามเก้าสองสาม
หกหนึ่งสอง
หก สามเก้าสองสาม
สามเก้าสองสาม นะคะ จดกันให้ทันนะคะ
เออ
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ชมและใหม่วันพรุ่งนี้กับอาจารย์ตุ้ยจุฑามาศมณีฤทธิ์ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี